ใช้ลมเปล่า
โอ้ยเนาะ ว้าว้าเฮ้ย
หน้าทิ่มอยู่นะบอกให้
อันไหนก่อน
เอาเลอะแล้วมือ
ไม่เป็นไร
เอาเลยเป่าเลยเป่าเลยไกลเลย
เอาอันไหนก็ได้
แล้วนี่ไหม้
อันนี้ไหม้แล้วเร็วๆ อันนี้เร็ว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 
เป่าก่อนเป่าก่อน
ไอ้หนูไปข้างหน้าไหม
อ่ะไปไปไปข้างหน้าไหมได้เขาอยากเป่า
อ่าอ่าอ่าเป่าเป่าเป่าหมุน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 เนี่ยหมุนเนี่ย
อ่ะหมุนมาหมุนมาหมุนมาอ่ะหมุนเป่าเป่าแล้ว
เออ
เออใครจะกินก็กินนะ ไม่ได้กินดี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 ลูก
นี่เอา
ไม่กินนะเป่า
พัดเอาก็ได้พัดเอา
เพื่อ
เอาลมสิ
เอาลมเป่า
เฮ้ยจับจับ
เอาโน่นนี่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 
ขอร้องบีเอ็ม
มาอีกแล้ว
ใช้ลมเปล่า
โอ้ยเนาะ ว้าว้าเฮ้ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับอยากกินเค้ก
ถ่ายรูปก่อน
ข้างหลังด้วย
ขอบคุณครับทุกคนเลยเบสมาลูกเบสก่อน
ถ่ายรูปเลยค่ะ
มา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 
เดี๋ยวมองมาเมย์มองมาเมย์
หนึ่งสอง
เอ๊
พี่บิ๊กเร็วเร็วดีดี
ตรงไหนอะครับ
ตรงนี้ค่ะตรงนี้
อ่ะกล้องนี้นะครับโอ้ยเหี้ยไม่ได้หนึ่งสองสาม
ฝั่งนี้มั่งค่ะ